สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทั่วทั้งประเทศที่เคารพรักทุกท่าน พบกับผม ลุงเชาว์ ณ เมืองคอนกันอีกครั้ง ในรายการ TalkPodcastThailand เจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ ณ เมืองคอนครับผม พี่น้องเหอ วันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาล เขาว่ากันว่าคึกคักกันเป็นพิเศษ เหมือนกับบ้านที่ได้ขึ้นบ้านใหม่กันเลยทีเดียว บรรดารัฐมนตรีหน้าใหม่หน้าเก่า แต่งตัวกันหล่อเหลาไปถ่ายรูปทำบัตรประจำตำแหน่งกันเรียบร้อย นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเรา คุณอนุทินชาญวีรกูล ก็ได้นำคณะรัฐมนตรีทั้งคณะ เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พูดง่ายๆ ภาษาชาวบ้านเราก็คือ ปืนใหญ่ถูกยิงขึ้นฟ้าแล้ว เป็นสัญญาณว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้ พร้อมออกเรือทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างเป็นทางการแล้วครับ ทีนี้หัวข้อข่าวที่ลุงจะชวนคุยกันในวันนี้ ก็น่าสนใจอย่างยิ่ง ลุงขอตั้งหัวข้อว่า เรือลำใหม่ อนุทิน 1 ออกจากท่า แต่จะฝ่ามรสุมแก้รัฐธรรมนูญ และสารพัดปัญหาปากท้องไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ พี่น้องครับ การถวายสัตย์ปฏิญาณก็เหมือนการยกเสาเอกของบ้าน แต่บ้านจะแข็งแรงหรือไม่ มันต้องดูที่โครงสร้างและนโยบายที่จะตามมา ซึ่งท่านนายกอนุทินก็ประกาศชัดเจนเลยว่า เรื่องแรกๆที่จะทำก็คือการเร่งแถลงนโยบายต่อรัฐสภา และในนโยบายนั้นมีเรื่องสำคัญที่หลายคนจับตาอยู่ นั่นคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ โอ้โห แค่ได้ยินคำนี้ การเมืองไทยมันก็ร้อนฉ่าขึ้นมาทันทีเลยนะพี่น้อง เพราะเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนี่มันเหมือนกับหนังยาวที่ฉายกันมาหลายภาคแล้ว แต่ยังไม่จบสักที มาวิเคราะห์กันแบบง่ายๆ สไตล์ลุงเชากันดีกว่า ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ รัฐธรรมนูญเนี่ยเปรียบเสมือนกฎกติกาหลักของบ้านเมืองครับ ถ้ากติกามันไม่เป็นธรรม มันเอื้อประโยชน์ให้ใครบางคน หรือมันทำให้การพัฒนาประเทศเดินไปข้างหน้าได้ลำบาก มันก็ต้องมีการแก้ไข เปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น ให้มันเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงครับ ซึ่งหลายพรรคการเมืองตอนหาเสียง เขาก็ชูเรื่องนี้เป็นนโยบายหลัก เรียกว่าเป็นสัญญาประชาคมที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน แต่ปัญหาคือพอจะแก้จริง ๆ มันก็ไม่ง่ายเหมือนตอนพูดนะสิครับ เพราะแค่ในพรรคร่วมรัฐบาลกันเอง ก็ยังมองหน้ากันเลิ่กลั่กอยู่เลย ว่าจะแก้กันท่าไหน จะตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรกันอย่างไร บางพรรคอยากให้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งหมด เพื่อให้ยึดโยงกับพี่น้องเรามากที่สุด แต่อีกพรรคอาจจะอยากให้มีผู้เชี่ยวชาญ หรือคนที่มาจากการแต่งตั้งปะปนกันไป แค่จุดเริ่มต้นก็ยังคุยกันไม่ลงตัวเลยครับ นี่แหละครับคือคลื่นใต้น้ำลูกแรกที่รัฐบาลคุณอนุทินต้องเจอ แล้วปัญหาปากท้องล่ะ รัฐบาลจะว่าอย่างไร ในขณะที่เรื่องใหญ่อย่างรัฐธรรมนูญกำลังตั้งเค้ามานู่น ปัญหาที่มันกัดกินพี่น้องเราอยู่ทุกวันนี้มันรอไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่คุณรังสิมันต์โรมจากพรรคฝ่ายค้านเขาออกมาจี้ถามดัง ๆ เลยว่า รัฐบาลจะจัดการเรื่องนี้เป็นวาระเร่งด่วนได้ไหม เรื่องนี้ลุงว่ามันจี้ใจดำเลยนะพี่น้อง เพราะมันคือภัยที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราทุกคนนี่แหละ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาหลายคนต้องสูญเงินเก็บทั้งชีวิตไปกับมิจฉาชีพพวกนี้ มันเป็นความทุกข์ร้อนที่ต้องรีบดับไฟโดยด่วน ตรงนี้แหละครับ คือบทพิสูจน์สำคัญของรัฐบาลใหม่ คุณจะบริหารจัดการอย่างไร ระหว่างปัญหาระยะยาวอย่างการแก้รัฐธรรมนูญ กับปัญหาระยะสั้นที่มันเป็นเสมือนหนามหยอกอกประชาชนอยู่ทุกวัน ถ้ามัวแต่ไปถกเถียงเรื่องการเมืองเรื่องใหญ่ จนลืมปัญหาปากท้องของชาวบ้าน เรือที่เพิ่งออกจากท่าลำนี้ อาจจะโดนคลื่นลมแห่งความไม่พอใจของประชาชนซัดเอาได้ง่าย ๆ เลยนะพี่น้อง ในทางกลับกัน ถ้ามัวแต่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆ แต่ไม่ยอมปฏิรูปโครงสร้างใหญ่ ๆ ที่เป็นปัญหาของประเทศ สุดท้ายมันก็จะวนกลับมาที่เดิม ดังนั้น ลุงเชาขอวิเคราะห์ว่า สิ่งที่รัฐบาลอนุทิน1ต้องทำคือการเดินสองขาครับ ขาที่1ต้องเดินหน้าเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีความชัดเจน สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับทุกฝ่าย ทั้งพรรคร่วมรัฐบาลพรรคฝ่ายค้าน และที่สำคัญที่สุดคือพี่น้องประชาชน ต้องสื่อสารให้ชัดว่าจะทำอะไรทำเมื่อไร และจะให้ประชาชนมีส่วนร่วมได้อย่างไร ขาที่2ต้องบู๊กับปัญหาปากท้องอย่างจริงจัง เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ของแพง ค่าครองชีพสูง ปัญหาสังคมต่างๆ ต้องแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้มีน้ำยา มีฝีมือในการแก้ปัญหาให้ประชาชนเห็นผลได้อย่างรวดเร็วครับ การทำงานของรัฐบาลในช่วงแรกนี้ เขาเรียกว่าช่วง honeymoon period หรือช่วงดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ แต่สำหรับรัฐบาลผสมหลายพรรคแบบนี้ ลุงว่าน้ำผึ้งอาจจะไม่ได้หวานชื่นยาวนานนักหรอก เพราะทุกสายตากำลังจับจ้องอยู่ทั้งฝ่ายค้านที่พร้อมจะตรวจสอบ และประชาชนที่คาดหวังอย่างเต็มเปี่ยม เราในฐานะประชาชนคนไทยก็ต้องทำหน้าที่ของเราครับ คือตาดู หูฟัง ติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิด ว่าสิ่งที่รัฐบาลสัญญาไว้ตอนหาเสียง กับสิ่งที่กำลังจะลงมือทำนั้น มันตรงกันหรือเปล่า อย่าปล่อยให้ลมปากของนักการเมืองพัดผ่านไปเฉยๆนะพี่น้อง สุดท้ายนี้ ลุงเชาก็ขอฝากคำกลอนไว้ให้เป็นข้อคิดกันสักนิดครับ เรือลำใหม่ใจต้องนิ่ง ฟังทุกเสียงที่ท้วงติงอย่างตั้งใจ แก้ปัญหาใหญ่อย่าลืมทุกข์ร้อนที่ใกล้ตัว ปากท้องของประชาคือหัวใจ หากความรู้สึกของประชาชนไม่ได้ เรือลำไหนก็ไปไม่รอด พี่น้องครับ อำนาจที่แท้จริงอยู่ในมือของประชาชนเสมอ อย่าลืมนะครับ สำหรับวันนี้รายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ ณ เมืองคอนก็ต้องขอลาไปก่อน เอาไว้คราวหน้ามีประเด็นไหนร้อนๆ ลุงจะหยิบมาว่าความให้ฟังกันใหม่ รับรองว่าถึงอกถึงใจพี่น้องแน่นอน แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณผู้สนับสนุน โรงเรียนสาธิตยานากาวาทางเลือกใหม่ของเยาวชนไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลุงด้วยครับ สวัสดีครับ